เกิดจากคนเราพออายุมากขึ้นนะคุณโยม ระบบการทำงานร่างกายฮอร์โมนต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคนไหนที่มีการออกกำลังกายน้อย การเคลื่อนไหวร่างกายน้อย กระดูกมันจะค่อยๆกร่อน มันจะค่อยๆพรุนไป ไม่แข็งแรง แต่คนไหนมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ กระดูกมันต้องรับน้ำหนักดีใช่ไหม ร่างกายก็จะมีการปรับตัว โรคกระดูกพรุนก็จะไม่เป็น งั้นคนที่อยู่ออฟฟิศนั่งเก้าอี้ทั้งวันอยู่หน้าคอมทั้งวันเนี่ยนะ อายุมากขึ้นมากขึ้น ก็มีอาการเสี่ยง มีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนได้ เราเองก็แก้ด้วยการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ส่วนวิบากกรรมในอดีตที่จะมาเกี่ยวข้องกันก็คือ เรื่องการทรมานสัตว์ เคยไปแกล้งสัตว์ทรมานสัตว์ก็ตามมา แต่ของในอดีตเราปล่อยผ่านไป เราภาคปัจจุบันนี่แหละ ก็คือดูแลสุขภาพเราให้ดี ทำบุญทำกุศลแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เราเองเคยผิดพลาดล่วงเกินมาในอดีตชาติด้วย วิบากกรรมในอดีตก็เบาบาง แล้วกรรมปัจจุบันก็จะรักษาสุขภาพของเราเองให้ดีได้ เจริญพร